สวัสดีครับ ผมสาพันธ์ชุดนอก ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพาพรอินโพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี
โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง
คุณครูสหพันธ์คะ ก่อนที่เราจะไปรับชมการนำเสนองานโรงเรียนคุณภาพนะคะ ขออนุญาตแนะนำผู้บริหารและทีมงานทั้งสี่ฝ่ายก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภัคพล นามจิรโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน เป็นโรงเรียนคุณภาพ ถ้าพูดถึงโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนแล้วนะครับ จะนึกถึงความเป็นระบบ ความเป็นระเบียบ มีขั้น มีตอน มีกระบวนการในการดำเนินงานของโรงเรียน เป็นที่ประจักษ์กับผู้ปกครองและชุมชนที่ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน เป็นที่เชื่อมั่น เป็นที่ศรัทธาของชุมชน ใกล้เคียงโรงเรียนได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียน เพราะผู้ปกครองทราบว่าโรงเรียนมีการจัดการมีกระบวนการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่มีคุณภาพสมกับที่ชื่อว่าโรงเรียนคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหยาดรุ้งงอนกิ่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นทีม
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุปานีสุขธัญวัฒน์ค่ะ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าวิชาการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนนะคะ ซึ่งก็จะดูแลงานต่างๆเกี่ยวกับงานบริหารวิชาการของโรงเรียนนะคะ ซึ่งในงานบริหารวิชาการก็จะมีงานต่างๆมากมายนะคะ ทั้งงานประกันคุณภาพนะคะ แล้วก็งานด้านการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีค่ะ
และนี่คือการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะตามที่กำหนดไว้
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะที่เรา
สำหรับการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเราก็ได้มีรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักคุณครูนะครับในการสอนภาษาอังกฤษนะครับในชั้นป หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
Hello, my name is Nalini Dimaser. You can call me Nan or Teacher Nan. I'm, uh, I'm a teacher in Pathom one. I teach about phonics. For example, A, B, Y, Q, Z, K, D, M, J. When I spell about the phonics, for example, E, T, E, T, B, E, T, bit, P, E, T, pit, F, E, T, fit, S, E, T, sit. Thank you.
ครับก็นี่ก็คือการเรียนสอนในระดับชั้นป หนึ่ง นะครับเป็นการสอนแบบอะไรครับคุณครูแนนครับ
Phonics ค่ะ
เป็นการเรียนการสอนแบบโฟนิกนะครับซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบสมัยใหม่นะครับเป็นการเรียนสอนที่ทำให้เรียนทุกคนตื่นเต้นและ Active Learning จริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูแนนมากนะครับ
กระเป๋าหนังสือนะคะอ่ะ Repeat after me. Pen. It's a pencil. It's a pencil. อ่ะอ่ามันคือนี่คืออะไรใช่ไหมคะคำตอบคือ it's a pencil. มันคือดินสออ่ะครูจะถาม
คือโอมาตาตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆแม่โออ่ะเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนช่วยแจกให้นะคะ แล้วก็มี คำที่ได้คืออะไรคะ อ่ากระจิบไหนใครช่วยแต่งประโยคคำว่ากระจิบให้ครูหน่อย อ่าฉันเจอนกกระจิบ อ่าฉันเห็นนกกระจิบ ฉัน
สวัสดีครับคุณครูครับ สำหรับเมื่อกี้นะครับก็เป็นการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูชื่ออะไรใช้เทคนิคอะไรในการสอนเดี๋ยวเราลองไปถามคุณครูดูนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูนาไทยแม้นชนนะคะ ก็เทคนิควิธีการสอนที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เพลงและเกมในการที่จัดการเรียนการสอนนะคะ เพราะว่าเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆจะจำได้ง่าย แล้วเกมเป็นสิ่งที่นักเรียนจะเกิดการเรียนรู้และทำให้สนุกสนานกับการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ครับและนี่ก็คือเทคนิคการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณครูณหทัยมากๆครับ
สวัสดีค่ะ นางสุนีมณีแสนนะคะ ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนค่ะ รับผิดชอบเกี่ยวกับหัวหน้างานงบประมาณนะคะ ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนค่ะ ดูแลเกี่ยวกับการใช้จ่ายงานและก็งบของโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐกมลนามจิรโชติครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน รับผิดชอบงานบุคคล สำหรับงานบุคคลของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน มีหน้าที่ในการดูแลพัฒนาข้าราชการครูในโรงเรียน ให้มี ศักยภาพพัฒนาในรูปแบบการเรียนการสอนที่ดีขึ้นค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อาคารอนุบาลนะครับซึ่งเป็นอาคารใหม่เดี๋ยวเราไปถามเด็กๆดูซิว่าอยู่ที่อาคารใหม่นั้นมีความรู้สึกยังไงนะครับในการเรียนเป็นไงบ้างลูกอยู่อาคารใหม่อากาศเป็นไงเย็นดีไหม
เย็นมากเลย
โอ้แสดงว่า แอร์หรือว่าอากาศบรรยากาศนะครับก็มีผลต่อการเรียนรู้ของเด็กๆของเราทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราโบกมือใส่กล้องเลยลูกบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมนายภูวนัยสุขธัญวัฒน์ ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ครูรับผิดชอบหัวหน้างานฝ่ายบริหารทั่วไปดูแลอาคารสถานที่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนของเราครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตรงนี้คือส่วนไหนของโรงเรียนนะฮะคุณเบนครับตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโรงเรียนฮะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติค่ะ คุณครูโจคะวันนี้นะคะ เราจะมาแอบดูเด็กๆค่ะว่าเด็กๆโรงเรียนไทยรัฐของเราเนี่ยชอบอ่านหนังสือประเภทอะไรกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะมาเลย
ตาม ค่ะตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบอ่านหนังสือประเภทอะไรบ้างค่ะ คุณครูโจคะ
คุณเบนครับแต่ที่สำคัญเลยในห้องสมุดต้องเงียบๆกันนะครับไปดูกันเลย
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจิรพิญญาเด่นดวงชื่อเล่นชื่อข้าวปุ้นค่ะ
อ่าน้องข้าวปุ้นนะคะ วันนี้น้องข้าวปุ้นเนี่ยเข้ามาอ่านหนังสือในห้องสมุดเรื่องอะไรคะ
เรื่องงูใหญ่ผู้ซื่อสัตย์ค่ะ
อ่างูใหญ่ผู้ซื่อสัตย์แล้วอ่านแล้วได้ความว่ายังไงบ้างคะ งูใหญ่เป็นยังไงคะ
งูใหญ่เป็นผู้ซื่อสัตย์จริง ๆ ค่ะ
อ่า เห็นได้จากอะไรคะผู้ซื่อสัตย์ทำไมถึงบอกว่างูใหญ่เป็นผู้ซื่อสัตย์คะ
แสดงว่าผมพอรู้แล้วครับครูเบนครับ
อืม อ๋อ
ในความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่จะอ่านหนังสือนะครับ แต่เด็กของเราเนี่ยยังนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยครับครูเบนครับ
นำไปปฏิบัติไหมคะ
นำไปค่ะ
โอเคเลยนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นของห้องสมุดกันดีกว่านะครับ ว่าบรรยากาศของห้องสมุดโรงเรียนของเรานั้นเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นอกจากมุมหนังสือแล้วนะครับ ก็จะมีมุมในการค้นหาข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมคอมพิวเตอร์ มุมอ่านหนังสือ และก็มุมการเรียนรู้ต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเด็กกำลังทำอะไรกันอยู่ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับในการพักผ่อนนะครับของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าช่วงพักเด็กๆของเราทำอะไรกันไปดูกันเลยฮะ เด็กๆ ขอเล่นด้วยเลยนะ โอ้โห มีการเล่นวอลเลย์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคุณโจลองเสิร์ฟดูฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ ครับคุณเบนครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลากลับบ้านของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียนของเราแล้วนะครับคุณเบนครับ
คุณครูเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยต้องรอเวลากลับบ้านกันมาตั้งตั้งแต่บ่ายกันแล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเรามาส่งเด็กๆกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งเด็กๆกันเลย
ค่ะ
เด็กๆบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ในนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน หาก ได้ พบเห็น หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์ กับคณะครูบุคลากร โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสาม บ้านลาดตะเคียน สิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อต่อการศึกษาไทยเรา ก็ ขอ ให้บังเกิดขึ้น แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ